เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผมกอฟนะครับวันนี้เราก็กลับมากับเกม Genshin Impact เช่นเคยนะครับและวันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับ 5 อัปเดตในเวอร์ชัน 2.1 นะครับจะมีอะไรกันบ้างก่อนจะรับชมฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องนี้นะครับเริ่มกันที่ตัวละครใหม่นะครับผมแน่นอนนะครับว่าตัวละครตัวแรกจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากไรเดนนะครับตัวละคร 5 ดาวนะครับท่านนารุคามิองโงชูผู้ยิ่งใหญ่ผู้ซึ่งสัญญาว่าจะมอบความเป็นนิรันดร์ที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงให้กับชาวอินาซึมะอันนี้น่าจะเป็นคำเปรยเล็กๆนะครับผมของตัวไรเดนนะครับโอ้ my god ผมไม่อยากจะละสายตาจากตรงขาได้เลย โอ้ my god สามารถกดเพื่อดูได้นะครับว่าตัวไรเดนเนี่ยมีการโจมตีอะไรแบบไหนนะครับการโจมตีของไรเดนนะครับผมแน่นอนนะครับว่าเรารู้กันแล้วนะครับว่าไรเดนนะครับใช้หอกเป็นอาวุธนะครับจากที่ผมดูเนี่ยเป็นการโจมตีที่ค่อนข้างรวดเร็วรุนแรงนะครับผมแล้วก็ skill ที่เป็นท่าไม้ตายนะครับผมจะเป็นการดึงดาบนะครับออกมาจากหน้าอกของตัวไรเดนนะครับแล้วก็มาฟาดฟันนะครับถัดมานะครับกับอีกหนึ่งตัวละคร 5 ดาวที่จะมาใน patch 2.1 นะครับตัวละครนี้มีชื่อว่าซันโคโนมิยะโคคุมินะครับผู้นำมิโกะคนปัจจุบันของเกาะวาตาซึมิสาวน้อยผู้รับผิดชอบงานทุกอย่างบนเกาะวาตาซึมินะครับโอเคเรามาดูกันนะครับผมว่าตัวโคคุมิเนี่ยจะมีการโจมตีแบบไหนนะครับเป็นตัวละครที่โจมตีด้วยสื่อเวทนะครับเหมือนเวลาโจมตีจะลอยอยู่บนอากาศด้วยนะครับให้ความรู้สึกอย่างที่บอกไปนะครับว่าเหมือนกับเป็นเทพแห่งปลานะ <laughs> แล้วก็สุดท้ายนะครับอีกหนึ่งตัวละครนะครับผมที่จะมาในแพท 2.1 นะครับตัวละครตัวนี้มีชื่อว่าคุโจซาระนะครับโอ้ยผ้าที่มันกระพือมันช่างเย้ายวนซะเหลือเกิน นายพลแห่งสำนักเทนเรียวเด็ดเดี่ยวกล้าหาญและเชี่ยวชาญในการต่อสู้นะครับเดี๋ยวมาดู preview ตัวละครสาระกันเลยนะครับเปิดมาด้วยการโดนลอบยิงนะครับแต่ว่ายิงสวนหวาเป็นตัวธนูนะครับโอ้สมกับคำว่าเด็ดเดี่ยวมากเลยนะครับเพราะว่าดูทะมัดทะแมงมากเลยนะฮะถัดมานะครับกับอาวุธใหม่ชิ้นแรกนะครับง้าวนากิตะที่ใช้ในการตัดหญ้ากองทัพที่เผชิญหน้ากับสิ่งนี้ก็คงจะล้มลงราวกับต้นหญ้าเหล่านั้นแล้วนะเป็นเงา5ดาวนะครับถัดมานะครับผมเป็นสื่อเวทนะครับวงแหวนหยกอันงดงามจากท้องทะเลลึกยังคงส่องประกายระยิบระยับดุจดวงจันทร์เฉกเช่นอดีตอันไกลโพ้น คำโปรยแบบนี้เนี่ยอาจจะมีนัยสำคัญก็ได้นะครับสำหรับอาวุธชิ้นนี้และสุดท้ายนะครับผมจะเป็นอาวุธ เขาเรียกว่าอะไรเซตมันเรียกว่าอะไรเซตปลาเหรอลักซ์ลัสซีลอดนะฮะเครมอดาบใหญ่นะเป็นดาบใหญ่ปลาทู หน้าหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะครับแล้วก็เป็น The Crash นะฮะเป็นเงาที่มี2แง่งนะครับผมอันนี้ผมชอบมากเลยผมอยากได้อันนี้มากนะครับต่อไปนะครับผมเป็นสตูตัวใหม่นะครับผมที่จะมาเป็นบอสของ 2.1 นะครับก็คือทางด้านของซิโนล่านั่นเองนะครับผู้บริหารอันดับที่ 8 ของฟาทูอินะครับซิโนล่านะฮะตอนแรกที่เห็นใน preview อัปเดตนะครับก็ตกใจเหมือนกันนะครับที่เราเจอกับซิโนล่าเร็วขนาดนี้นะครับแสดงว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของเกาะอินาซึมะต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับฟาทูอิแน่นอนนะครับถัดมานะครับผมเป็นทางด้านของเซต Hypostasis ตัวใหม่นะครับเป็น Hydro Hypostasis นะครับที่เกาะทางตะวันตกของอินาซึมะนะครับมีคลื่นแปลกประหลาดรวมตัวกันอย่างเงียบๆและกลายเป็นสัญญาณเตือนสู่อันตราย เอาชนะไฮโดไฮโปเซซิสที่ซ่อนอยู่ในสถานที่ลึกลับ และสยบการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติของคลื่นชั่วร้ายเหล่านี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็น Thunder Manifestation นะครับ เป็นรูปแบบของบอสน้ำนะครับ เป็นเซตของอย่างนั้นนะครับ แล้วก็มาปรับเปลี่ยนนะครับผมให้กลายเป็นบอสตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ตามฟ้าร้องอันไกลโพ้น และขึ้นอามาโคโมพีคที่พังทลาย พลังของเสียงฟ้าร้องสนั่นไปทั่วที่อยู่อาศัยของเกาะ ถักทอเสียงฟ้าร้องต่อไปไม่จบสิ้นคำโปรยทำเอาคิดเลยนะครับว่าตอนสู้กับไอตัวบอสตัวนี้เนี่ยน่าจะปวดหัวไม่ใช่น้อยนะครับ เพราะว่าน่าจะมีแบบสายฟ้าฟาดลงมาเรื่อยๆนะครับผมโอ้ยนึกถึงปู่เลยหน้าปู่ลอยมาเลยหัวข้อถัดมานะครับผมเป็นทางด้านของกิจกรรมประจำเวอร์ชันนะครับก็จะมีทั้งหมด 3 กิจกรรมด้วยกันนะครับผมขอเริ่มจากด้านบนละกันนะครับราชันใต้แสงจันทรานะครับซึ่งแน่นอนนะครับเป็นระบบใหม่ของทาง Genshin Impact นะครับก็คือระบบตกปลานั่นเองนะครับคุจิไรโมมิจินะครับนักตกปลาของอินาซึมะตามล่าหาปลายักษ์ในตำนานที่ชื่อว่าลูน่าริเวนทานมาตลอดเธอตั้งใจจะรวบรวมบรรดาเพื่อนๆของเธอและเชิญนักเดินทางให้ร่วมออกเดินทางตามล่าแสงจันทร์ด้วยกันคราวนี้เธอสามารถเติมเต็มความปรารถนาของเธอได้หรือไม่ถัดมาวนมาทางขวาแล้วกันนะครับผมมาวิญญาณแสนลึกลับนะครับเมื่อเร็วๆนี้มีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าสเปกเตอร์ได้ปรากฏตัวบ่อยครั้งในอินาซึมะและแคทเธอรีนแห่งอินาซึมะก็ได้ขอให้นักผจญภัยรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับความผิดปกติในครั้งนี้ไอ้พวกนี้เหรอที่เรียกว่าสเปกเตอร์เนี่ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นคล้ายๆกิจกรรมตามรอยโจบีชาร์มนะครับน่าจะมาปรับเปลี่ยนเอามาใช้กับตรงนี้นะครับกิจกรรมประจำเวอร์ชันอันสุดท้ายนะครับผมร้อยใจรวมเป็นหนึ่งนะครับในห้องโถงลึกลับที่ไม่มีใครรู้จักอยู่ใกล้ๆเมืองอินาซึมะดูเหมือนว่าในนั้นจะจัดการประลองร้อยใจรวมเป็นหนึ่งไม่ว่าจะเป็นนักสู้ที่กระหายการต่อสู้หรือ monster ที่ดุร้ายก็สามารถเข้าร่วมกับประลองนี้ได้จัดตั้งทีมที่มีตัวละคร2ตัวแสดงความกล้าหาญของคุณอย่างสง่างามและเพิ่มความร้อนแรงของการต่อสู้กันเถอะแหมคำโปรยแบบนี้นะครับก็เหมือนกับกิจกรรมก่อนหน้านะครับผมที่มีการเลือกเขาเรียกว่าเหมือน rune นะผมขอเรียกว่า rune แล้วกันมันคือ rune แน่ๆถึงตรงนี้มันจะเขียนว่า skill ก็ตามทีนะครับแต่ว่าดูยังไงมันก็ rune ชัดๆนะครับใส่ rune เข้าไปนะฮะ <laughs> ใส่ rune ใส่ skill เข้าไปนะครับก็น่าสนใจไม่น้อยนะครับผมว่ารอบนี้จะเป็นอะไรแบบไหนนะครับแล้วก็ตัวละครที่เห็นตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ตัวละครใน ID นะครับเป็นตัวละครให้ทดลองเล่นนะครับก็น่าสนใจนะครับว่าจะมีตัวละครไหนมาให้ลองเล่นกันบ้างนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับเป็นกิจกรรมน่าจะเป็นกิจกรรมใหญ่เลยนะแสงนวลเขาจันทร์นะครับเรื่องราวมูนเชสนะครับออกเสียงผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับเรื่องราวของมูนเชสไพมอนจอมตะกะได้ลากคุณไปหาของอร่อยกินที่ภัตตาคารวันมินและเมื่อเจอกับเซียงหลิงที่กำลังใช้สมองคิดอะไรบางอย่างอยู่นะครับดูแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่มากนะครับผมของทางริวเย่นะครับตามล่าหาแสงจันทร์นะครับในช่วงเทศกาลมูนเชสกิลนักผจญภัยได้นำ Moonshade Charm และ Miss Moonshade ไปวางไว้ทั่วดินแดนรวบรวมของหายากเหล่านี้เพื่อรับรางวัลจากกิลผมเห็นไอ้เขียวๆเมื่อกี้ผมคิดว่าเป็นเดนโดคูลัสอะ ไอ้พวกคูรัสของ เดนโดอะไรแบบนี้ของธาตุพืชนะครับตกใจเนี่ยนึกว่าใช่ไม่ใช่นะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับเส้นทางแห่งความอร่อยนะครับในตำนานเล่าว่าในขณะที่เซียนบางตนกำลังเดินตามเส้นทางแห่งเซียนพวกเขาจะเดินข้ามภูเขาและแม่น้ำเพลิดเพลินกับอาหารรสเลิศต่างๆโดยใช้วิธีการดังกล่าวทำให้จิตใจของพวกเขาสงบลงเส้นทางของพวกเขาจะถูกคนในรุ่นหลังเรียกว่าเส้นทางแห่งความอร่อยตอนนี้กิลด์นักผจญภัยได้รวมความท้าทายอันน่าทึ่งนี้เข้ากับประเพณีของเทศกาลมวนเชสและได้จัดหีบสมบัติไว้ตามสถานที่สำคัญบนเส้นทางแห่งความอร่อยติดตามเส้นทางแห่งความอร่อยทั้ง3เพื่อกำจัดศัตรูที่แฝงตัวอยู่รอบๆตัวและเอาชนะรางวัลมากมาย ผมอ่านแล้วมันแปลกๆนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะครับพอจะเข้าใจได้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับ 5 อัปเดตของเวอร์ชัน 2.1 นะครับแล้วก็ยังมีตรงส่วนนี้ด้วยนะครับผมก็คือข้อมูลพื้นที่ใหม่นะครับแน่นอนนะครับว่าจะมีด้วยกันทั้งหมด2พื้นที่นะครับน่าจะเป็นเกาะของทางด้านโคโคมิ1เกาะนะครับแล้วก็น่าจะเป็นเกาะที่เราต้องไปสู้กับทางด้านของไรเดนนะครับผมหรือแม้แต่อาจจะเป็นเกาะที่เราต้องไปสู้กับทางด้านของซิโนล่านะครับผมก็คืออันบนตรงนี้นะครับส่วนอันล่างนี้เป็นเกาะของโคโคมิแน่นอนนะครับเพราะว่าดูมี bubble มีอะไรแบบฟรุ้งฟริ้งพาเทลจัดๆเลยนะครับเอาล่ะก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ 5 อัปเดตนะครับในเวอร์ชัน 2.1 ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับซึ่งเวลาในการอัปเดตเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นช่วงต้นเดือนกันยานะครับหากชื่นชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องนี้นะครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
家まで送ってもらいたいの。今夜満たされてたいの。できれば君にちょっと濡らしてほしいの。酔いで寄りたいの。ごまかしてキスしたいの。君といたいよ。暗くてぬるい部屋で。